สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ ก็คือคลิปนี้นะคะที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้หลังจากปีใหม่เราก็จะไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน วันนี้นะคะเราก็จะเล่าเรื่องของพี่จัน พี่จันเนี่ยเขาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์นะในตอนที่เขาเป็นสาวๆแล้วก็ยังสวยยังมีโอกาสที่จะเลือกผู้ชายดีๆนะแต่มันก็มีเรื่องราว ที่พี่จันเนี่ยเขาก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ของเขาพี่จันเขาแต่งงานนะ แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับผู้ชายไทยหนึ่งคน เป็นคนหน้าตาดีเป็นคนรู้จักทำมาหากินแต่ว่าไม่รวยพี่จันกับสามีต้องทำงานแบบหนักมาก เพื่อที่จะจ่ายค่าห้องค่ากินค่าใช้ก็คือเขาไม่รวยอ่ะ ต่อมาพี่จันเนี่ยเขาก็มีเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเนี่ยก็เป็น คนอยู่ใกล้ๆบ้านกันนี่แหละ พี่จันก็มองเห็นชีวิตเขาเพราะเขามีสามีฝรั่ง เขามีบ้านเขามีรถเขามีเงินกินเงินใช้ไปซื้อของไปช้อปปิ้ง พี่จันตอนนั้นแกก็ยังอายุน้อยแกคิดไม่ได้นะคะ พี่จันแกก็ตั้งท้อง พอแกคลอดลูก แกก็ทิ้งสามี แล้วก็ทิ้งลูกไปเลย เพราะว่าคนข้างบ้านติดต่อสามีฝรั่งให้ พี่จันก็ตัดสินใจเลยว่าชีวิตนี้จะไม่อยากลำบากอีกแล้วทิ้งลูกทิ้งสามีไป ตั้งแต่ลูกยังแบเบาะ ไปอยู่กับสามีฝรั่งเพราะว่าฝันเอาไว้เลยว่าฉันจะต้องมีนู่นมีนี่นะคะ ก็เลยติดตามสามีไปอยู่ต่างประเทศ ด้วยความที่พี่จันเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็นแต่ว่า เขามาเมืองไทยเขามีเงินมีทอง อยู่ต่างประเทศชีวิตคงจะสุขสบายนั่งกินนอนกินอันนี้พี่จันเขาก็คิดในสมัยตอนที่เขายังเด็ก พอติดตามสามีไปอยู่ต่างประเทศ มันต่างกันราวฟ้ากับเหว สามีเนี่ยที่อยู่ต่างประเทศเป็นฝรั่งเนี่ยคือไม่ได้รวย เช่าบ้านอยู่ แล้วก็ชอบดื่มเหล้า เมาอาละวาด แล้วก็ตบตีพี่จันอยู่ตลอดเวลา เงินก็ไม่เคยได้พอใช้พี่จันหาเงินมาได้ต้องเอามาส่งเสียเลี้ยงดูฝรั่ง โอ้โหพี่จันคิดมาก อยากจะฆ่าตัวตายนู่นแหละ แล้วเราก็เลยถามมาแล้วแล้วชีวิตเพื่อนพี่จันนะเขาดีไหมล่ะโอ้โหยิ่งกว่าพี่อีก แต่ว่าไอ้เงินที่เอาไปทำแบบนั้นนะก็คือไปกู้เขามาเพื่อนพี่จันนะไปกู้ เป็นหนี้เป็นสินหนักยิ่งกว่าพี่จันเขาไปใหญ่ ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างหวังลำบากมากร้องไห้ทุกวัน ทีนี้พี่จันน่ะเขาก็มีเพื่อนคนไทยคนหนึ่งเขาสงสารพี่จัน เขาก็เลยแนะนำให้พี่จันเนี่ยไปทำความสะอาดบ้าน นะคะ ทีนี้พี่จันก็ไปทำความสะอาดบ้านหลังเนี่ยอยู่บ่อยๆครั้งอยู่มาวันหนึ่งเจ้าของก็ได้เจอเจ้าของบ้านนะเพราะว่าเพราะว่าตอนที่พี่จันไปทำความสะอาดบ้านเนี่ยเจ้าของบ้านเขาไม่อยู่เพราะเขาอยู่อีกเมืองหนึ่งอีกรัฐหนึ่งแล้วบ้านหลังเนี่ยเขาเอาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศเฉยๆก็ได้เจอกันกับผู้ชายสูงวัย อายุเยอะแล้วเจ้าของบ้านเห็นพี่จัน ก็เลยถามว่าจันเธอเป็นอะไรเหรอทำไมเธอถึงหน้าบวมตาบวมพี่จันก็เลยเล่าให้ฟังว่าฉันร้องไห้แล้วบางทีฉันก็ทะเลาะกับสามีเพราะสามีฉันนะเขาตบตีฉันเงินที่ฉันได้ไปเนี่ยฉันต้องเอาไปจ่ายค่าเช่าบ้านแล้วบางครั้งเนี่ยฉันต้องซื้อเหล้าให้เขาดื่มด้วยฉันก็ไม่มีที่ไปพอจะกลับไปเมืองไทยมันก็ไม่ได้ฉันกลัวคนหัวเราะเยาะพี่จันแกก็กลัวว่าเออทิ้งผัวไทยดีๆมาเอาฝรั่งชั่วๆชาวบ้านต้องหัวเราะเยาะแน่นอนอันนี้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ ฝรั่งเนี่ยเขาก็สงสารนะคะ เขาก็เลยทำการช่วยเหลือพี่จัน นะช่วยเหลือพี่จันให้พี่จันเนี่ย ช่วยเหลือทุกอย่างเลยให้พี่จันย้ายออกมา ย้ายออกมาแล้วก็มาอยู่บ้านตรงที่พี่จันเขาทำความสะอาดบ้านเนี่ยอยู่ไปก่อน เขาทำการช่วยเหลือ ช่วยเหลือเรื่องจัดการเรื่องตำรวจเรื่องเอกสารอะไรทุกอย่างเพราะว่าฝรั่งคนนี้เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีเงินเขามีบริษัทเป็นของตัวเอง นะเขาก็ไม่เคยมีเมียมาก่อนไม่เคยมีภรรยามาก่อนเลยเขาเห็นพี่จันแล้วเขาสงสารด้วยความที่เขาสงสารนะ ต่อมาพี่จันเนี่ยก็อยู่บ้านหลังนี้แหละทำความสะอาดไปอะไรไปนะคะก็ได้เงินเดือนทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านทำสวน อยู่ตรงเนี้ยไปประมาณหนึ่งปี ฝรั่งเนี่ยเขาก็รู้สึกสงสารพี่จันแล้วก็ชอบพี่จันที่พี่จันเนี่ยขยันทำงานทำกับข้าวทำอะไรนี่ฝรั่งเขาก็เลย ถามว่าเธอจะแต่งงานกับฉันไหมเธออยากอยู่ตรงเธออยากอยู่นี่ไหมพี่จันก็เลยตอบตกลงไปว่าฉันอยากอยู่ฉันก็ไม่อยากกลับเมืองไทยเพราะฉันกลับไปเมืองไทยฉันก็ไม่มีอะไร พี่จันก็เลยตัดสินใจแต่งงานอยู่กับฝรั่งสูงอายุ ก็ไม่ได้ไปทำงานเลยค่ะแต่ว่าไปโรงเรียนเขาให้พี่จันเนี่ยไปโรงเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนขับรถเพราะว่ามันสถานที่ที่พี่จันอยู่เนี่ยมันค่อนข้างห่างไกลจากในตัวเมืองก็เลยให้พี่จันน่ะ เรียนขับรถเรียนหนังสือนะแล้วพี่จันอยากจะเรียนอะไรเพิ่มเติมเขาก็อนุญาตให้พี่จันไปเรียนได้ พี่จันก็ไปรับไปส่งสามีไปทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำงานเลยมีเงินกินมีเงินใช้อยากได้กระเป๋าอยากได้อะไรเขาซื้อให้ ก็คือเขามีตังค์ว่างั้นเถอะ พออยู่กับพี่จันได้ไปมาประมาณห้าปีนะคะ อยู่กับพี่จันไปประมาณห้าปีเพื่อนคนนั้นน่ะเขาก็รู้ว่าพี่จันน่ะได้ผัวรวยก็เลยมาหาพี่จันมาขอยืมเงินแล้วก็มาบอกพี่จันว่าเอาผัวแก่ๆมาทำอะไรเดี๋ยวก็ต้องมานั่งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว เอ่อมามามายุพี่จันว่าจะให้พี่จันน่ะทิ้งผัว แล้วเขาจะหาผัวดีๆให้ใหม่แต่พี่จันเนี่ยด้วยด้วยสภาพเนี่ยเขาเรียนรู้มาเยอะแล้วเขาโตแล้ว เขาก็เลย เอ่อบอกเพื่อนคนนั้นว่าไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตเขาอีกแล้ว เธอก็ไป อยู่ ที่ของเธอไม่ต้องมาหาผัวใหม่ให้ฉันเธอไม่ต้องอะไรกับฉันทั้งนั้นแล้วเงินเนี่ย ฉันก็ไม่ให้ยืม ทีนี้ก็ทะเลาะกัน ที่มึงมาอยู่ต่างประเทศได้เพราะกูติดต่อผู้ชายคนนั้นให้มึงแล้วมึงทิ้งผู้ชายคนนั้นถีบหัวส่งอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ว่าพี่จันไม่สำนึกบุญคุณแต่พี่จันเขาก็คิดว่า เขาไม่สนใจเพราะผู้ชายที่ติดต่อให้มันไม่ได้ดีอย่างนั้นตบตีเขาด้วย พี่จันก็เลยบอกสามีว่าถ้าผู้หญิงคนนี้มาเนี่ยให้แจ้งตำรวจได้ไหมเพราะเขาไม่อยากต้อนรับพี่จันไม่อยากต้อนรับและฉันไม่ได้เป็นติดหนี้เขาฉันไม่ได้อะไรเขาจะอยากได้เงินจากฉัน สามีพี่จันก็เลยจัดการให้ว่าไม่ต้องมายุ่งไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับชีวิต เมียฉันแล้วต่อมาพี่จันเนี่ยแกก็เลยเล่าความจริงในอดีตที่แกว่าแกเป็นยังไงแกมีแกก็เลยเล่าว่าแกมีลูกสาวหนึ่งคนแล้วทิ้งลูกสาวไปตั้งแต่ยังแบบเบาะ สามีวัยเกษียณของพี่จันเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเธออะ รอหน่อยได้ไหม นะเพราะว่าอีกหนึ่งปีฉันจะเกษียณแล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปเมืองไทยกันเธออยากจะไปรับลูกสาวมาอยู่ที่นี่ไหมหรือเธอจะให้ฉันช่วยเหลืออะไรเธอบอกนะ พี่จันก็ร้องไห้มากนะคะว่า ครั้งหนึ่งอะแกจำได้ว่าแกมีลูกสาว สามีฝรั่งก็เดินทางไปประเทศไทยก็ไปตามหา ไม่รู้ว่าจะไปตามหาที่ไหนเพราะว่า เอ่อก็ไม่รู้ว่าเขาย้ายไปอยู่ที่ไหน พี่จันเลยตัดสินใจไปหาแม่นะคะแม่ของเอ่อสามีเก่าพี่จัน แม่สามีเก่าก็เลยเล่าให้ฟังว่าลูกชายเนี่ยก็ส่งเงินมาให้ใช้ทุกเดือนนั่นแหละเพราะว่าเขามีภรรยาใหม่รวย ตอนที่เองทิ้งเขาไปน่ะเขาก็ลำบากมากต้องไปทำงานก่อสร้างแล้วก็ต้องมาฝากลูกเอาไว้กับแม่แม่ก็ต้องกระเตงลูกไปทำนาทำไร่ลำบากมากพี่จันก็เลยบอกว่าหนูขอโทษนะ แม่แม่สามีเก่าเขาก็เป็นคนดีนะเขาก็บอกไม่เป็นไรหรอกจันเรื่องมันผ่านไปแล้วแม่ก็ไม่อยากจะรื้อฟื้นแต่ตอนเนี้ยลูกของจันเนี่ยเขาก็มีชีวิตที่ดี เพราะว่าเขามีแม่เลี้ยงดี ก็จะไปแม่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 สามีเก่าพี่จันนะไม่อยากให้พี่จันไปยุ่งแต่พี่จันเขาบอกเขาขอเจอลูกสักครั้งเพราะว่าตอนนี้พี่จันแกก็มีเงินถ้าแกช่วยเหลืออะไรลูกได้แกก็อยากช่วย แต่แม่พี่จันน่ะเขากลัวว่าพี่จันจะเอาลูกไปแต่พี่จันเขาบอกว่าไม่หรอกถ้าบอกที่อยู่เนี่ยเขาสัญญาว่าเขาจะไม่ไปละลานลูกแต่เขาแค่อยากเจอแล้วก็แค่อยากจะช่วยเหลือแค่นั้น แม่ก็เลยให้ชื่อที่อยู่ไป พี่จันก็เลยไปหา ไปหานะสามีพี่จันนะไม่มองหน้าพี่จันเลย ไม่มองหน้าพี่จันเลยแล้วก็บอกว่าให้พี่จันนะกลับไปไม่ต้องมาไม่อยากเห็นไม่อยากเจอ มาทำไมในวันที่เรามีชีวิตที่ดีแล้วมาทำไม ไม่ต้องมา แต่ว่าพี่จันน่ะแกโชคดีมากเลยนะ แม่เลี้ยงลูกสาวพี่จันน่ะ เขาเป็นคนดี เขาก็บอกว่าจะให้เจอก็ได้แต่ว่าแล้วแต่เด็กนะว่าเด็กอ่ะ เขาจะคิดยังไงกับเธอเพราะเธอทิ้งเขาไปตั้งแต่ตอนที่เขายังเด็ก ตอนนี้เขาก็โตแล้วเขาจะคิดยังไงอ่ะเธอก็พูดคุยกับเขาเองฉันให้โอกาสแต่ฉันขอร้องนะอย่าเอาเด็กไปเพราะฉันไม่มีลูกฉันไม่สามารถจะมีลูกได้ และฉันมีเขาเนี่ยฉันมีความสุขมากเขาก็เป็นเด็กดีเป็นเด็กมีมารยาทแล้วก็ทำให้ฉันมีความสุขในทุกๆวันฉันแค่ขอว่าเธออย่าเอาไปแต่ฉันให้เจอได้ฉันอนุญาต ก็คือพี่จันน่ะเจอลูกก็คุยกับลูกแล้วก็บอกพี่จันก็บอกกับลูกไปตามความจริงเลยนะแต่เด็กเขาก็ถามว่าทิ้งเขาไปทำไม ลูกพี่จันเขาก็อายุยี่สิบ ก็คือยี่สิบปีพี่จันถึงมาหา เด็กเขาก็ไม่มีความผูกพัน พี่จันนะเขาดีใจที่เขาได้เจอลูกแต่ว่าลูกอ่ะไม่ได้มีความรู้สึก ว่าเขาเป็นแม่ แต่พี่จันนะมองเห็นมองเห็นว่าแม่เลี้ยงอ่ะ คือได้ความรักจากลูกสาวพี่จัน พี่จันก็เข้าใจว่าเออเขาว่าไม่ได้เลี้ยงมันก็เป็นธรรมดาที่เด็กจะไม่มีความผูกพันเด็กเขาก็ต้องผูกพันกับคนที่ เลี้ยงเขาถูกไหมพี่จันก็รู้สึกเสียใจแล้วก็ชวนลูกสาวอ่ะไปกินข้าวข้างนอกลูกสาวบอกไม่หรอกหนูไม่กินหนูจะกินข้าวกับพ่อแล้วก็กับแม่เขาก็ไม่เรียกพี่จันแม่นะแต่พี่จันอ่ะก็รับได้ ก่อนจะกลับต่างประเทศพี่จันก็มาขอโทษสามีเก่าแล้วก็ขอบคุณนะ สาภรรยาใหม่ของสามีว่าเลี้ยงดูลูกเขาอย่างดีลูกเขาเป็นคนดีมาก เขาแค่ขอมาเยี่ยมแต่เขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายหรอกพี่จันเนี่ยก็เลยบอกว่า ถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยฉันสามารถช่วยเธอได้นะเธอมีอะไรเธอก็ติดต่อมาพี่จันเนี่ยก็ให้เบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ไว้ ถ้าฉันมาฉันขอมาเยี่ยมลูกสาวฉันได้ไหมแต่ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่มาวุ่นวายแล้วก็จะไม่มาทำความเดือดร้อนแต่ขอมาพบมาเจอลูกสาวแค่นั้น แล้วทุกๆครั้งที่มาเนี่ย แม่เลี้ยงเนี่ยแม่เลี้ยงลูกสาวเขาเนี่ย ก็ให้การต้อนรับ พี่จันกับสามีฝรั่งอย่างดีแต่ว่าเด็กอ่ะเขาไม่อยากคุยเขาไม่อยากพูดเพราะเขาคิดว่ามันไม่ใช่แม่เขาและเขายังไม่รู้สึกว่าเขาอยากผูกพัน ต่อมาพี่จันก็ไปไปมามาไปไปมามาก็มาหาลูกสาวเพราะว่าสามีเกษียณแล้วก็มาอยู่ได้นานมาอยู่ได้บ่อย ลูกสาวก็เริ่มพูดเริ่มคุยเริ่มบอกว่าเออหนูไปกินข้าวด้วยได้นะมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แต่พี่จันก็จะพูดอยู่เสมอกับสามีว่าฉันน่ะไม่เอาเขาไปหรอกเธอไม่ต้องกลัวแต่ฉันแค่ขอมาหา ก็คือพี่จัน ไม่ได้ความรักเหมือนกับแม่ feel แม่มันไม่มีอ่ะแต่ว่าถามว่าเขาคุยด้วยไหมเขาพูดดีด้วยไหมก็คุยเหมือนกับคนรู้จักแต่ไม่ใช่ในสถานะแม่แต่พี่จันเขาก็ ก็รับได้เพราะว่าเป็นเขาที่ผิดเองที่ทิ้งไป นะ ต่อมาช่วงโควิดสินะลูกสาวก็ไม่เคยเรียกพี่จันแม่นะแต่มันมีช่วงโควิด ช่วงโควิดเนี่ยบริษัทนะคะบริษัทที่ สามีเก่าพี่จันเนี่ย เขามันไปไม่รอดมันมีช่วงติดขัดทั้งเรื่องการเงิน ก็ต้องการเงินสองล้านบาท ลูกสาวอ่ะก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็ก็มีเบอร์โทรศัพท์ที่พี่จันทิ้งไว้ก็เลยโทรบอกไปหา ก็ก็เรียกพี่จันว่าป้า ก็เขาก็ไม่เขาก็ไม่กล้าเรียกว่าว่าแม่เนาะ เอ่อแล้วตัวเขาเองเขาก็ยังเรียนไม่จบนะคะ เขาก็เลยโทรศัพท์ไปหาพี่จันบอกว่าหนูหนูอยากให้ มีเรื่องให้ช่วยพี่จันดีใจมากเลยนะมีเรื่องอะไรให้แม่ช่วยล่ะแม่จะแม่แม่ก็อยากช่วย แต่ถ้าถ้ามันเป็นเรื่องเงินแม่อยากช่วยเอ่ออยากช่วยหนูไหม เพราะว่าทางบ้านนะมีปัญหามันมันมีโควิดแล้วเงินน่ะมันก็บริษัทมันหมุนไม่ทันต้องเอาเงินน่ะไปจ่ายให้ลูกน้องเพราะว่าลูกน้องที่ทำงานเนี่ยก็คือไม่อยากให้เขาอดเงิน ก็ต้องการเงินสองล้านบาท พี่จันกับสามีฝรั่งนะเขาบอกมันเป็นเงินเล็กน้อยมากไม่เป็นไร นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอนให้เลยไม่ต้องเอามาคืน นั่นแหละ นะลูกสาวก็เห็นว่าแม่น่ะ ช่วยครอบครัวทางเมืองไทยช่วยพ่อช่วยแม่เลี้ยงลูกสาวก็เลยยอมเรียกพี่จันว่าแม่ นะคะ เนี่ยพี่จันก็เลยอยากแชร์ว่าเวลาที่เราเนี่ยอยากจะได้ความรักจากลูกแต่เราไม่ได้เลี้ยงเขาเราจะไม่มีวันได้ฟิลนั้นเลยคนที่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่แบเบาะเนี่ย เขาก็จะรักกันจะดูแลกัน แต่ลูกพี่จันนะเขาก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะเขาก็ ไปหาพี่จันทั้งครอบครัวที่ต่างประเทศลุงแกเป็นคนดีมากเลยนะลุงแกออกค่าตั๋วเครื่องบินให้หมดเลยนะสามีฝรั่งพี่จันเนี่ยเขาเป็นคนที่มีสตังค์ เขาก็ออกค่าตั๋วเครื่องบินพาไปเที่ยวให้มาอยู่ที่บ้านพาไปตรงนู้นตรงนี้ก็คือกลายเป็นครอบครัวแล้วถ้าเกิดพี่จันกับสามีไปเมืองไทย ครอบครัว ที่เมืองไทยนะคะก็ดูแลสามีพี่จันไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วยกันไปเที่ยวเวียดนามด้วยกัน ก็คือพี่จันหมายหมายความว่าเขาไม่ได้โมเมนต์ความเป็นแม่แต่ลูกก็เป็นมิตร ลูกสาวว่าเป็นมิตรนะคะลูกสาวโทรมาหาโทรมาเล่นโทรมาอะไรเนี่ยพี่จันเขาก็มีรู้สึกว่าเขามีความสุข แต่ตัวพี่จันไม่อยากมีลูก ก็คือเข็ดเลยนะคะคนเราเนี่ยดวงมันไม่เหมือนกัน ดวงพี่จันเนี่ยคือจะต้องมีสามีที่สูงอายุเพราะว่าพี่จันเขาไม่ชอบทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องมีสามีสูงอายุเป็นฝรั่งสูงอายุก็ดูแลกันไป อยู่กันไป ลูกนะคะเขาก็ไม่ได้ความรักเท่าๆกันกับแม่เลี้ยงแต่ก็ไม่เป็นไร ก็คือยังได้ความรู้สึกดีๆจากลูกว่าอย่างนั้นเถอะ นะเรื่องเล่าของเรานะคะมันก็จบลงเท่านี้นะคะ คนเราเนี่ยอย่าคิดว่าได้ผัวฝรั่ง แล้วจะได้ดีทุกคนนะคะ อย่างพี่จันนะบอกเลยนะว่าเพื่อนพี่จันเนี่ย ได้แฟนฝรั่งติดยานะคะ เพื่อนพี่จันเนี่ย ที่พาพี่จันไปมีผัวฝรั่งเนี่ยเขาเสียชีวิตนะคะ เขาเสียชีวิตเพราะว่าเขาถูกฆ่าตาย พี่จันเขาก็เลยคิดเลยว่า ชีวิตเนี้ยที่เขาได้มีสามีฝรั่งสูงอายุเลี้ยงดูดีขนาดเนี้ยคือเขาพอเพราะเมื่อก่อนเขามีสามีไทยดีรักเขาเขาก็ทิ้ง แต่เขาจะมาเสียสามีฝรั่งสูงอายุไปแล้วก็ไปใช้ชีวิต แย่ๆอย่างนั้นอีกเขารับไม่ได้ นะ พี่จันน่ะเขาก็ ไม่อยากให้คิดว่าการมีสามีฝรั่งแล้วมันจะได้ดิบได้ดีทุกคนมันไม่ใช่นะคะ เราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบในคลิปใหม่ของปีหน้านะคะสวัสดีค่ะ